พบปะสังสรรค์รวมรุ่นพอ สี่สิบสอง ครั้งที่ สิบ เวียนพบปะไหว้พระเที่ยววัง เสพมนต์ขลังเมืองละโว พอ สี่สิบสอง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ดร.ยุวภพกระเป๋าทองประธานพอรุ่น สี่สิบสอง ให้การต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกพอ สี่สิบสอง ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ ณ บริเวณหน้าอาคารสำนักงานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์ลพบุรี และทำการลงทะเบียนในปีนี้ ทางลพบุรีเป็นเจ้าภาพจัดงานรวมรุ่นพอ สี่สิบสอง ครั้งที่ สิบ โดยมีดร.ยุวภพกระเป๋าทอง นำคณะหมออนามัยที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ ไหว้พระเที่ยวชมวัง เสพมนต์ขลังเมืองระโวธานี ศึกษาประวัติศาสตร์ ย้อนยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากกรมศิลปากรถ่ายทอดประวัติศาสตร์ความเป็นมา พาชมพิพิธภัณฑ์สถานในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระนารายณ์ราชนิเวศ จากนั้นเหล่าสมาชิกพอรุ่น สี่สิบสอง ได้นั่งรถรางชมเมืองย้อนประวัติศาสตร์สักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน จากนั้นเหล่าสมาชิกพอรุ่น สี่สิบสอง ได้เดินทางโดยรถรางมายังศาลพระการเพื่อสักการะองค์พ่อพระการ ซึ่งเป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดลพบุรี ต่อด้วยการชมโบราณสถานพระปรางสามยอดที่อยู่ในใจกลางเมืองลพบุรี สมัยธราวดี และมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่เมืองเก่าลพบุรี ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาคณะพอ สี่สิบสอง นำโดยดร.ยุวภพกระเป๋าทองนำคณะสมาชิกพอ สี่สิบสอง มาสังสรรค์รื่นเริงบันเทิงใจณสวนอาหารบัวหลวงณห้องลีลาวดี ร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดลพบุรี แล้ววันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะพอ สี่สิบสอง ร่วมรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรม โอ ทู ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นสถานที่พักในระหว่างที่คณะพอ สี่สิบสอง ชลบุรีเวียนพบปะไหว้พระเที่ยววัง เสพมนต์ขลังเมืองละโวในครั้งนี้
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เดินทางมาเลี้ยงรุ่นที่ลพบุรีครั้งที่สิบเป็นอย่างยิ่งนะฮะ สิ่งละอันพละน้อยที่ติดขัดก็กราบขออภัยไว้ด้วยแล้วครั้งหน้าครั้งที่สิบเอ็ดเราพบกันที่ภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดระยอง ก็เดี๋ยวขอเชิญ ทีมระยอง มา มาประชาสัมพันธ์เชิญชวนพวกเราเชิญครับ
ครับ ครับสวัสดีนะครับ ผมในฐานะตัวแทนทีมภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งภาคตะวันออกก็มีตราดจันทร์ระยองชลบุรี สมุทรปราการสระแก้วปราจีนฉะเชิงเทรา นครนายกด้วยแต่นครนายก เราไม่ได้มานะปีนี้นะ ครับก็เมื่อคืนหลังจากได้รับมติว่าเป็นภาคตะวันออกจัดนะครับเราก็ประชุมกันด่วนเลยนะครับเพื่อแจ้งให้เพื่อนๆทราบกันล่วงหน้าเลยว่าเราจะจัดที่ไหนนะครับก็มติก็บอกแล้วนะครับ
สามนายพนัส
เจอกันที่ระยองนะครับประมาณเดือนพฤษภาคม
นินิกมรนิกมรจังหวัดตราด
ช่วงนั้นก็พอดีผลไม้ออกนะครับนะฮะก็จะได้สร้างความเพลิดเพลินชิมผลไม้ทุเรียนเงาะแล้วก็ได้เล่นน้ำทะเลกันนะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าเพื่อนๆที่อยู่ทาง
สิบหก นายรัศมีคลีแสง ยโสธร สิบ ห้า นายประเสริฐ
ภาคอีสานเนี่ยแล้วก็ภาคกลางเนี่ย
แววมูลจังหวัดบุรีรัมย์
ไม่ไม่ค่อยได้มาทะเลนะครับก็
สิบหกนายฐานิต
อยากจะมาเที่ยวทะเลนะครับปีหน้าเราก็ไปเจอกันที่ระยองนะครับเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้มาวันนี้หรือที่มาแล้วก็บอกต่อๆนะครับ
จิตโตมรจังหวัดตราด นิมรจังหวัดตราด สิบเจ็ดนาย
ปีหน้าเราไปพบกันที่ระยองให้มากกว่านี้นะครับปีนี้เท่าไหร่นะห้าสิบห้า
สำ สำเนียงนะ สำเนียง
ห้าสิบห้าที่มานะครับแล้วที่ที่ไม่ได้มาอีกสิบเจ็ดคนเนื่องจากติดภารกิจระหว่างประเทศมั่งนะครับนะฮะก็ ขอบคุณนะครับขอเจอกัน ปีหน้าระยองฮี
ต่อมาเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ คณะผอ สี่สิบสอง ได้เดินทางไปยังวัดสุวรรณคีรีปิฎกหรือวัดเขาตะกร้าทอง ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีระยะทางห่างจากที่พักประมาณ สิบห้า กิโลเมตร เพื่อทำบุญอุทิศกุศลให้เพื่อนผอ สี่สิบสอง ชลบุรี และกรวดน้ำรับพรร่วมกัน จากนั้นได้แยกย้ายกันเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
เจริญพรอาตมาภาพ พระครูสุวรรณคีรีพิสุทธิ์เจ้าวาดวัดสุวรรณคีรี เขาตะกร้าทองรองเจ้าคณะตำบล นิคมสร้างตนเองตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี อาตมาภาพ เป็นพระสายพุทธุดงค์เหมือนหลวงปู่บุญเหลือประภาโส และหลวงปู่ขาวคุทธจิตโต อาตมาภาพ อดีตข้าราชการบำนาญ อยู่ที่หมวกแดงลพบุรี อาตมา อุปสมบทเมื่อปีห้าสิบบวชให้ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเดินธุดงค์จากสระบุรีถึงถ้ำอชาทองจังหวัดเชียงรายตอนนี้เป็นเจ้าวาดวัดสุวรรณคีรีเจริญพร
วันนี้ผมในฐานะประธานการจัดงาน รวมเพื่อ ประธานพนักงานอนามัยรุ่น สี่สิบสอง เจ้าภาพลพบุรีนะครับ การจัดงานครั้งที่สิบได้นำคณะเพื่อนๆมา กราบพระอาจารย์ที่วัดเขาตะกร้าทองเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเพื่อนๆที่เสียชีวิตไปจำนวน ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับก็ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็เลยมาทำบุญที่วัดเขาตะกร้าทองก็ขออุทิศบุญส่วนกุศลนี้ให้เพื่อนๆจง ไปสู่สุคติด้วยดีนะครับก็ก็ขอให้เพื่อนๆเราเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
มิสเตอร์โทนี่รายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไป ดูได้ทั่วโลก